สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะพามาพบกับช่างปืนนะครับนี่นะครับ วิถีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไม่เทื่อน
เออ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับช่างปืนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ยกมือไหว้ไม่ได้เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละนะ
เดี๋ยวดูมือหน่อยครับ
นี่ครับผม เนี่ย
ทำไมช่างมันเลอะอย่างเงี้ยช่าง
ฮะ
ทำไมมันเลอะอย่างเงี้ย
ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกนั่นเราไม่มีเครื่องมือ
อ๋อโอเค
เครื่อง มือไม่พร้อม
ช่างพาไปดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยครับ
ครับผมตอนแรกเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ
นี่
ก็เอาน็อตตรงนี้ออกก่อน
นะครับ
เนี่ยผม
เลอะมากเลย
รับตรงนี้นะ
นี่นะครับ
แล้วก็เราก็ต้องถอดกรองออกนะครับ
ไส้กรองนี่วิธีทำยังไงครับ
ก็คือต้อง
ช่างทำให้ดูหน่อย
เนี่ยผม เราต้องมีไขควง และก็ค้อนนะครับเพื่อต่อให้มันทะลุนะครับ ทะลุปุ๊บ
ไม่ส่งผลอะไรใช่ไหมช่าง
ไม่ส่งผลว่าไม่เกี่ยวอะไรกับรถเลยเนี่ย
นี่เอาออกมา
ครับผม เนี่ยเป็นเนี่ยรูร่องรอย เนี่ยครับมาอันนี้เราก็ได้เวลา ใส่แล้ว
งานฟรีอย่างว่านะ
งานนี้คือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม ช่วงนี้โควิดก็ต้องประหยัดไว้ก่อนนะ
ถ้าไปร้านช่างอื่นนี่ก็คือไอ้ไส้กรองนี้จะไม่มีรูนะครับ
ครับผม
แต่ร้านช่างปืนเรามีรูครับตอนนี้ก็ได้
ไม่รู้นะครับ
เวลาใส่ของใหม่ไปแล้วของใหม่นี่พี่ใช้ของยี่ห้ออะไรครับ
เนี่ย ใช้ของ อะไรฟูอะไรนี่
ไม่รู้ผมว่าไม่ออกพี่
จังมาเถอะ
ดู
<laughs> จังมาเถอะ เดี๋ยวไอ FR นี่ฟูของฟูของฟู
เอาสั้นๆฟูแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการ
อันนี้รหัสมันนะครับสำหรับTNT 300นะครับก็ตัวนี้ครับ
โอเคครับ
นี่
นี่นะครับลักษณะไส้กรอง
แบบนี้นะครับ มา
ไปเดี๋ยวไปดูวิธีการใส่เลยดีกว่า เลอะนิดนึงนะครับ
เลยนิดนึงนะครับผมเลยนิดนึงครับที่นี่มันช่างจำเป็น่
นี โอเค
นะ อันนี้เราก็ต้องเช็ดตรงนี้ให้แห้งก่อนนะครับผม มาเริ่ม
เช็ดของเก่าใช่ไหม
เช็ดออกก่อนครับ
ค่อยว่ากัน น้ำเพื่อนะ
เอา อันนี้เราซื้อมาแบบมีนี่นะครับ คือเวลา เราจะ
ถอดออกใช่ไหม
ถอดออกก็ถอดง่ายนะผม
อ๋อ มันดีอย่างนี้นี่เองไม่เหมือนของเก่าใช่ไหม
ของเก่าไม่ได้ครับมันต้องมีเครื่องมือนะครับ อ่ะนี่
แล้วก็ใช้แจกันเนี้ย
ปุ๊บ ครับผม
ให้แน่น
ดีเจอยู่ไหนวะ
สำหรับ สายช่างประหยัดงบนะครับ
เจ ไหน
เอามาเปลี่ยนเอง แล้วก็เครื่องมือไม่พร้อมก็ต้องแบบนี้นะครับ
มา ครับผม
นี่เห็นไหม แยงเข้าไหมพี่
โอ้นี่ไม่ใช่ดีกว่า
เอาชิบหาย
โอ้ยพกไปดีกว่ามีอยู่ในนั้นแหละนี่นะ
เดี๋ยวนะครับ
เฮ้ยนี่ก็ได้นี่หว่าเจก็ได้ดีไม่ต้องกันเลย
ระหว่างรอปัจจัยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำมันเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ น้ำมันเครื่องจะใช้ทั้งหมดกี่ขวดครับพี่
ใช้ ก็เอาเท่าที่ว่า เจมันวัดได้ครับ
<laughs> อย่างน้อยประมา
คือมันมีตามน้อย
ณ3 ขวดใช่ไหม
ตามกว่านะครับ
3 ขวดกว่าแต่นี้เราซื้อมาเป็นลังนะครับ ยี่ห้อน้ำมันเครื่องใช้ของอะไรพี่
ว้าวเลย
นี่นะครับผมอ่านไม่ออกนะอ่านกันเอาเอง
เอาเลย
VR1 นะครับ นี่นะอ่านกันเอาเองนะผมอ่านไม่ออก
ได้ไหมวะ
ตอนนี้ช่างกำลังมั่วอยู่กับประแจนะ กำลังวัดรูอยู่ว่าเข้าได้เข้าไม่ได้
ต้องวัดก่อนนะ ถ้าไม่วัดเดี๋ยว
ก็สำหรับน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนนี่ก็คือรถตัวรุ่นของอะไรครับพี่
เบลลี่นะครับผม
Benelli ใช่ไหม
รับจากอิตาลีนะครับสั่งมา
นี่ข้ามหัวนิดนึงพี่ นี่นะครับ Benelli ตากล้องนี้ก็มั่วตัวซะดิ
เอ้านี่ครับเบอร์17นะครับผม
เบอร์17ใช่ไหม
ครับผม
ตอบท่านผู้ชมได้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะครับ นี่ก็เละๆไปก่อน
ใส่ให้ได้กันเลย นี่นะครับ
ก็คือไม่ได้ถอดออกนะครับ มันค่อนข้างกัน นี่หน่อย
ขันเข้าไป ให้ดูสภาพช่างนะครับ นี่สภาพช่าง
ช่างจำเป็นนะ แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้
จำเป็น
<laughs> จ้างกันเถอะ
มันจะลาบเลยเหรอ
มา
เฮ้ยทำเหมือนนุกๆวันว่างๆครับ
อ่ะ
โอเคเสร็จแล้วครับสำหรับไส้กรอง
นี่ก็ได้นะครับ มาใส่ครับ กลวยไม่ได้กลวยอยู่นะ
ตอนนี้เราก็ถึงวิธีการ
กลวยอยู่ที่ผ้าตรงนั้น
ใส่น้ำมันเครื่องลงไปแล้ว เดี๋ยวช่างแป๊บเดียว ตากล้องอยู่ลุกลี้ลุกลนเหลือเกิน
เอาเนี่ยครับ เราต้องถอดอันนี้ออกนะ
โอเคถอด แม่แข็งแหละ
กลวย
นี่ ช่างดีกำลังทำอะไรครับ
ขันน็อตครับ
กันไอ้ตัวนี้กันเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรวะพี่
เขารู้ไงรู้น้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อุดรูน้ำมันเครื่องครับ
คือไอ้นั่นรูถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าไม่ใส่ก็ออกหมด
อันนี้จะเป็นจุดถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดเติมน้ำมันเครื่องลงไป ว้า รู้มากกว่าช่างอีก รู้จน
ช่างไม่รู้เรื่อง
เออ
นี่ช่างกำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ
เดี๋ยวมาก่อนนะครับ
แต่ช่างทั่วไปจะไม่มั่วตัวแบบนี้นะ นี่ช่างจำเป็นครับ
ช่างต่อไปให้เสร็จไปนานแล้ว
ช่างแบบยุคประหยัดนะครับ ก็ดูโปรใน Lazada Shopee เอานะ
อ๋อ สีเขียวแจ่มมาก
นี่มีคันเดียวในภูเก็ต มาขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาสแตน ขึ้นก่อนนะเอาลง เฮ้ยออกก่อน
ขอสแตนลงนะครับ
เพื่อจะได้ดู นี่ครับวัดไอ้นี่ก่อนนะ
อ๋อนี่นะเดี๋ยวเราช่วยกันจะดู
ตามแนวนะครับต้องอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ต้องอยู่ตรงกลาง
อ๋อ มากกว่าน้อยกว่าไม่ได้ไง
มากกว่าก็นิดนึงก็ได้
อ๋อโอเค ผมไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ เป็นเคยตั้งนะเดี๋ยวไปขวดที่สาม
นี่ครับขวดแรกกำลังจะลงท้อง
คือมันต้องสามนิดถ้าสาม
ไอ้น้ำมันนี้ทั้งหมดกี่บาทพี่
อันนี้เหรอห้าป๋องเนี่ย800 บาท
5 ป๋อง 800นะครับ
ประมาณนั้น
เปลี่ยนเอง ค่าแรงไม่มีนะครับ มีแต่ความเลอะแล้วก็เปื้อนนิดหน่อย แล้วก็ความเปื้อนนิดหน่อย
เดี๋ยวใส่ไปเลยอันนี้ก็อยู่ได้ประมาณ 4,000-5,000 โลนะโดยประมาณ ระวังนะครับอันตรายได้นะครับไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนก็ครับอะไรนี่คือหลายบาทนะครับไม่ใช่แค่หลักพันนะครับผม จากนี้ถึงรอบแล้ว
โอเค
ไปครับผม
ตัวที่สอง
ที่สองไป
เจอกันหนังไอ้ก่อนดีกว่า
เป็นเล็กหน่อยครับ
โอ้ย
แตกด้วย แตกด้วย
ในมือมาดูที่เลย
ครับคนที่สองนะ คนที่สองจัดไป มีตรงไหนร่วงไหมวะ
มือมีตลอดต้องเพื่อน
อุ้ยกลิ่นหอมมากนะผมน้ำมันเครื่องตัวนี้กินดีกินดี สดชื่น สดชื่นเลยนะครับ นี่คนที่สองแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้มัน คนที่สามตั้งตรงครับผมจะดูวัดกันนะ
ขวดที่สามตามมา เดี๋ยวเราก็จะมาดูเกมตรงนี้นะครับ
น่าจะมีขวดที่สี่นะครับเดี๋ยว แต่มันไม่ได้ระยะมันก็ต้องขวดที่สี่นะครับ
มีสำรองอีก2 ขวดไม่บื้อ มาดูมา น่าจะที่สี่วะ
เนี่ยตอนนี้
โอ้ทำอะไร
สองขวดกว่าแล้วอันนี้ไม่ได้ไม่ต้องกัน
เฮ้ย
นะครับเนี่ยอยู่ตรงกลางนะ
นี่นะครับ
อะไร ยาง มือจะเละๆนะครับมือเละๆหน่อยครับ
ช่างครับช่างอย่างที่บอกช่างเครื่องไง มันมือมันต้องสกปรกอะไม่สกปรกมันก็ไม่ใช่อะ
แต่ว่าเครื่องมือนี่ร้อนมากเลยครับตอนนี้ครับเต็มมาแล้วไม่ใช้ครับมาวางไว้ครับ
ในความจริงอะความผ่านเพื่อคนที่ดูคลิปความผ่านรู้ไหมต้องแดงกันเลย เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับวิธีการใส่น้ำมันเครื่องนะครับ นี่น้ำมันเครื่องต้องบอกเลยเป็นแกลลอนเลย
โคตรจะเละนะ
เละตุ้มเป๊ะ ถ้าหากท่านใดนะครับมีงบน้อยนะครับประหยัดงบนี่เลยครับวิธีการทำ นะครับ อุปกรณ์ไม่พร้อมก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะอยากให้ดูซากไส้กรองมากเลย เดี๋ยวขอหยิบซากไส้กรองหน่อยไอ้ยักมือเลอะแน่เลย ครับเบาๆนี่ ซากไส้กรอง อย่างเราโดนปืนยิง นี่ครับ กับเป็นอะไรสีเขียว
ครับอันนี้เป็น เฟซนะครับผม
หลังจากที่เลิกกันมาแล้ว แต่เวลาชำระล้าง
นี่ก็ล้างเครื่องมือที่ว่าติดน้ำมันเครื่องนะ เราใช้น้ำล้างจริงนะก็ใช้ไปก่อน
ล้างไปล้างไป เหนียวนี่นะ
เนี่ยดูภาพล้างนะเนี่ยมันจะล้างได้นะน้ำมันเครื่องใช้แบบล้าง
เรื่องอะไรแบบว่า
ใช้กันไหนนะ
ไม่จะเป็นใหญ่ ไม่จะเป็นใหญ่
ไม่จะทำ มันจะไม่จะทำดีกว่าแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้พูดถึงไปเยอะนะ
อย่าไปนะ
เราจะทำกันอะไร
ร้านจะเอาประมาณ200ใช่
อะไรจะเอาน้ำมันเครื่องไปประมาณเราอยู่ที่เท่าไหร่นะประมาณ
ก็นั่นแหละรู้ว่าไปนะแล้วร้านเล็กร้านเล็กเล็กนะมีแบบนี้มีแบบนี้
ไปประมาณพันกว่า1,800
มันจะ
เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันก็ไม่เพียงประมาณ1,800 1,900
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูนะ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าดูนะ
มันแพงนะแต่ว่ามีคุณภาพ
เราไปไม่ฟังผม ยุบที่เรา
นี่มันเป็นอะไร modern สไตล์ modern นะ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้านอื่นจะไม่มีการล้างนะมีที่นี่ล้างให้เลย ไง
นี่ล้างให้เลี่ยม
ครับผม
นี่ไม่เยี่ยมทุกรูขุมขน
นี่เรียบร้อยครับมา เดี๋ยวเราต้องมาสตาร์ทดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องมันจะเพราะน้ำมันเครื่องมันจะมีแบบเข้าไปที่ในกองอีกนะครับ แล้วเราต้องดูว่าน้ำมันเครื่องได้ไหม
โอเคจัดไป เราจะได้มาฟังเสียง Benelli ตัวยักษ์เขียวด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องของเรานะครับก็ฝากติดตามและกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง TF ด้วยนะครับ